ตารางเรียนอะไรเรียบร้อย
นี่ใน หมู่บ้านโรแมนทังนะคะ
อยู่ไม่ใช่เหรอ สกูลคอลเลจเหรอ
ก็จะเป็น
อยู่กุมภาพันธ์คอลเลจ
เขาเรียกว่าเป็นสถานที่ อยู่อาศัยเป็นอารามของทาง monastery วัดนะคะ ถ้าเป็นทาง ภาษาที่เขาเรียกก็คือกุมบรา นะอันนี้น่าจะเป็น กำลังก่อสร้างนะคะ ที่ประกอบพิธี ที่นี่ก็คือชื่อว่าวัดนะคะ กุมบราก็คือ เชอรีมังโชก ดักกา โชเชนลิง ใจความเป็นแบบนั้นค่ะ <laughs> นี่นะคะ
อินเดียเนปาล
อินเดียเนปาล
ก็เป็น
collaboration
เป็นวิทยาลัยด้วยเป็นมหาลัย
ก็เรียกว่า
เรียนของสงฆ์ด้วย
เป็นมหาวิทยาลัยใหญ่นะคะ ไม่ใช่เล็กๆเลยนะคะ มีทั้งปีกซ้ายและปีกขวาอารามนี้ ออกไปข้างนอกก็จะเป็นโชเตน โชเตนนี่ก็คือสตูปา นะคะ เป็นภาษาทิเบต หรือว่าสถูปเจดีย์ หมู่บ้านเล็กๆนะคะ แต่ว่าอยู่ท่ามกลาง ภูเขาแล้วก็บรรยากาศรายล้อมไปด้วยหิมาลัย นี่เป็นโชเตน ที่นี่โชเตนเขาดูแปลกดีนะคะ สตูปาของเขาก็คือ จะมีเหมือน เป็นหลังคา ตั้งแต่ที่เข้ามาของ Upper Mustang จะเห็นสตูปาในรูปลักษณ์แบบนี้เกือบทุกจุดเลยค่ะ คลับคล้ายว่าจะเป็นแบบ Stupa of Enlightenment แห่งการตรัสรู้นะคะ แล้วก็มี ฉัตรด้านบนนะคะ ที่จำลองออกมาเป็นเหมือนเสมือนเป็นเป็นฉัตรนี่แหละค่ะ คิดว่านะคะ แล้วก็ดูเหมือนเป็นหลังคา ที่นี่จะมีหิน นะคะ จากธรรมชาติ เห็นก็บอกว่าหินที่นี่นะคะ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะเนื่องจากเกิดจากเขาเรียกว่า แร่ธรรมชาติ แล้วก็ ผ่านกาลเวลามาเป็น หลายพันปีหมื่นปีเลยค่ะ มันจะเป็นแร่ธรรมชาติมีพวกฟอสซิลอะไรต่างๆ บางที่เขาก็จะเก็บเป็นหินมณีนะคะ มณี stone เอาไป ใส่อักขระมนต์นะคะ แล้วก็เอาไว้บูชา มีร้านค้านะคะ นี่ นี่ก็เป็นโชเตนอีก โชเตนสตูปานะคะ ก็คือสตูปา กงล้อนะคะ เดี๋ยวจะหมุนกงล้อไปด้วย กงล้อนี่เรียกว่า มีทุกที่ในอาราม กงล้อจะเป็น นะคะ เป็นเสมือนตัวแทนของการสวดมนต์ภาวนา เพราะด้านในจะมีการบรรจุ อักขระมนต์ พระสูตรสุตราต่างๆนะคะ ลงไปในมนต์ โชเต้นค่ะนี่ ที่นี่ก็จะมี สังฆะอยู่หลายที่นะคะ หลายท่าน เพราะฉะนั้นแล้วร้านค้าก็มีเยอะค่ะ สีสันของ <laughs> บ้านเรือนนี่ดู colorful ดีนะคะ ตัดกับสีขาว ออกมาสวยงาม ฮาชิเดเล Tibetan ค่ะ นี่สวยจัง สตูปาโชเตน เห็นอย่างนี้ ร้านค้าเยอะนะคะ นี่เป็นกงล้อกงล้อแห่งมนต์ ร้านค้ายิบย่อยนี่แสดงว่า ปริมาณความต้องการของการซื้อขายเยอะ เห็นไหมคะ กี่คูหากี่คูหาก็มีแต่ร้านค้า รายล้อมไปด้วยร้านค้าแสดงว่าความต้องการมีเยอะมาก กิจกรรมยามว่างของที่นี่นะคะ เล่นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ ถ้าที่เลยเลย นี่เป็น Sambala Art Gallery and Bookshop นะคะ ก็จะเป็นร้านค้าขายเกี่ยวกับพวก อาร์ตพุทธศิลป์แล้วก็หนังสือ แซ่จามรี เดี๋ยวแวะไปดูดีกว่า